ลี่ ลี่ พี่จะไปทำงานแล้วอะข้าวเนี่ย
ไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้เตรียม
เอ้า ทำไมลี่ไม่เตรียมอะ ลี่ก็รู้ว่าพี่ต้องไปทำงาน
ก็ทุกครั้งที่ลี่เตรียมพี่ก็ไม่กิน บอกว่าไม่อร่อย ถ้าพี่หิวพี่ก็ไปหากินเองแล้วกัน
โอ้ย ลี่ มีอะไรกินบ้างอ่ะพี่หิว
ไม่มีอ่ะลี่กินหมดแล้ว ถ้าพี่หิวพี่ก็ไปหาอะไรกินเองแล้วกัน
อะไรวะลี่ พี่ทำงานกลับมาเหนื่อยๆเนี่ยไม่มีอะไรให้พี่กินเลยเหรอ เดี๋ยวนี้ลี่เป็นไรวะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะไม่เคยใส่ใจพี่เลยอ่ะ
ไม่ใส่ใจงั้นเหรอ แล้วพี่เคยใส่ใจลี่บ้างไหม ทุกวัน ฉันทำอาหารเช้าให้พี่ พี่ก็ไม่เคยกิน ทุกเย็น ฉันเตรียมอาหารให้พี่ รอให้พี่กลับมากินข้าวด้วยกัน พี่ก็บอกว่าพี่ไม่กิน ลี่กินข้าวคนเดียวทุกวัน เรื่องนี้พี่รู้บ้างไหม พี่คิว ลี่ทำกับข้าวไว้ให้พี่อ่ะมากินก่อนสิคะ
ไม่กินอ่ะ ทำไม่อร่อยก็ยังอยากจะทำอีก
พี่ พี่คิว ฉันเตรียมอาหารไว้ให้พี่เต็มเลยฉันรอพี่มาทานข้าวด้วยกันนะพี่
ไม่ต้องรอจะรอพี่ไหมอ่ะ พี่กินข้าวกับเพื่อนอยู่แค่นี้นะ
แต่ พี่ ฮัลโหล ลี่กินข้าวคนเดียวทุกวัน กินข้าวกับน้ำตา อร่อยที่สุดเลยพี่
ลี่ อาทิตย์นี้พี่ว่างทั้งอาทิตย์เลยอะ พรุ่งนี้ ไปเที่ยวทะเลกันนะ
ไม่ไปอ่ะ พี่ไปกับเพื่อนพี่เถอะ
อ้าวลี่ ลี่จะไปไหนอะ
ไปทะเล
เอ้า เมื่อวานลี่บอกว่าลี่ไม่ไปอะพี่ยังไม่ได้เก็บของเลย ถ้างั้นลี่รอพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อน
ฉันไม่ได้จะไปกับพี่
แล้วลี่ไปกับใครอะ
ฉันจะไปกับเพื่อน
ลี่ ที่เมื่อวานพี่ชวนเนี่ยลี่บอกไม่ไป แต่วันนี้บอกจะไปกับเพื่อน ลี่เป็นอะไรของลี่เนี่ย
เป็นไรงั้นเหรอ พี่จำไม่ได้เหรอ หนูเอาขนมมาให้พี่ค่ะ พี่เราไม่ได้ไปทะเลด้วยกันนาน เราไปเที่ยวทะเลกันไหมคะ
ไม่ไปอ่ะ พี่นัดกับเพื่อนไว้ละ ถ้าลี่อยากไปอ่ะลี่ก็ไปกับเพื่อนแล้วกัน
เป็นไงล่ะ ที่ตัวเองโดนบ้าง ทำเป็นรับไม่ได้
ลี่ นี่ลี่เอาคืนพี่ใช่ปะ เลิกงี่เง่าได้แบบวะ
งี่เง่า พี่บอกว่าลี่งี่เง่าเหรอ พี่เคยมีเวลาให้ลี่เหรอ พี่เห็นคนอื่น สำคัญหมด ยกเว้นลี่ พี่มีเวลาให้ทุกคน ยกเว้นลี่ ลี่ทำอะไร พี่ก็ไม่เคยพอใจทุกอย่าง ตอนนี้ กลับมาเห็นค่าลี่เหรอ เคยได้ยินไหม ทำเมื่อตอนมันสายไป พอกันที ลี่ จะไม่ทน อยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าได้อีกแล้ว เรา เลิกกันเถอะ
ลี่ ลี่พี่ขอโทษลี่ ลี่